สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปพระปิดตากำแพงครับหลวงปู่เจียมวัดกำแพงครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับชมรับฟังเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นครับ นี่คือกับหลวงปู่เจียมวัดกำแพงครับ เป็นพระเกจิเมืองชลบุรีครับ ห้าเกจิดังในเมืองชลนะครับ ครับ ครับ นี่คือหลวงปู่เจียมครับ นี่พิมพ์พุทธลักษณะท่านลองดูและชมครับ ชมให้แม่นๆนะครับ คุกลักจุ่มลักนะครับ พระนี่คุกลักครับ ตามประวัติของการเล่าของคน ทางเมืองชลครับเขาบอกว่า เป็นพระที่มีพระผงหลวงพ่อแก้วผสมนะครับ ครับแขวนไว้ก็เหมือนคล้ายๆ คล้ายๆแขวนหลวงพ่อแก้วแหละครับ แต่ราคามันก็ไม่ไม่แพงเหมือนหลวงพ่อแก้วนะครับ ครับ พระกำแพงเป็นพระที่หลายหลากหลายพิมพ์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับกำแพงพระกำแพงหลวงปู่เจียมวัดกำแพงเนี่ยเป็นพระที่ มีหลากหลายพิมพ์ครับแต่ผมไม่ได้เก็บไว้เยอะครับมีเก็บพิมพ์นี้แหละครับที่ผมชอบครับเนื้อคุกลักสีแดงครับคุกลักจุ่มลักครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับเห็นไหมครับพระจุ่มลักครับ พระคุกลักและจุ่มลักครับ เป็นพระกำแพงครับ ที่หลวงปู่เจียมวัดกำแพงครับจังหวัดชลบุรีนะครับ ตามเขาว่าห้าเสือชลบุรีครับแต่ผม ก็ให้ข้อควรสังเกตว่าควรจะเป็น ห้าเกจิดังในเมืองจังหวัดเมืองชลนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับวัดกำแพงครับตั้งอยู่ในเมืองนะครับ เมืองจังหวัดชลบุรีครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ครับ พระกำหลวงปู่เจียมวัดกำแพงเนี่ยเป็นพระเกจิดังนะครับ ในจังหวัดชลบุรีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับนี่ครับ ดูทั้งพุทธลักษณะครับ เขาก็มีหลายพิมพ์นะครับแต่ผมเก็บไว้อยู่แค่พิมพ์เดียวนี่ครับ จึงเอานำมาลงให้ลงครับ ครับ เป็นชุดเบญจปิดตา ทางเมืองชลนะครับห้าเสือเมืองชลครับแต่ผมก็ตั้งชื่อว่าห้า ห้าเกจิอาจารย์ดังครับครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ฟังเข้าไปด้วยกันครับอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ ครับ อย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ ท่านพึงระวังนะครับ มันหลากหลายฝีมือนะครับพระพวกนี้ครับ พระหลวงปู่เจียมนี่ก็มีฝีมืออยู่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับดูคุกลักให้เป็นนะครับ คุกลักจุ่มลักครับ ครับดูครับนี่ครับนี่คุกลักสีแดงนี่ครับ พอจุ่มแล้วเขาจะแตกเวลาเขาระแหงครับเขาก็ล่อนไปเรื่อยครับจุ่มครับ ลักที่จุ่มไว้มันล่อนออกครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับยุบตัวย่นยุบย่นย่อตามส่วนของเขาแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ นี่ครับพระนี่ครับดูให้ดีนะครับ มันก็มีพระฝีมืออยู่ครับ ครับบางอย่างก็ดูแปลกๆอยู่นะครับท่านต้องใช้สติและปัญญาพิจารณาครับ อย่าไปฟังเขาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพิจารณาอย่างมีสติครับ ครับ ดูความเก่าครับ พิมพ์ทรงต่างๆดูไว้ด้วยกันครับ ครับพิมพ์นี้ก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้าพิมพ์อื่นท่านก็ต้องไปเรียนรู้เองครับ เพราะผมไม่ได้มีหลากพิมพ์ครับ ครับ เพราะพระนี่ก็ไม่เคยเจอเท่าไหร่หรอกครับไม่ค่อยมีมากครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ หลวงปู่เจียมวัดกำแพงครับวัดกำแพงครับ ตั้งอยู่ในเมืองครับอยู่ใจกลางใจเมืองนะครับผมก็เคยไปผ่านไปไปที่หน้าวัดท่านไปที่วัดท่านนะครับ ดูครับแต่ไม่ใช่สมัยท่านอยู่นะครับ ครับ ผมไปตอนหลังๆตอนที่ผมไป ทำธุรกิจที่เมืองชลนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยครับนี่คือหลวงปู่เจียมวัดกำแพงครับ ดูครับอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ ครับมันก็มีหลากพิมพ์ครับก็แยกแยก จงจงแยกแยะด้วยตัวท่านเองครับและปัญญาครับเพราะพระนี่ไม่ได้แพงมากอะไรนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับมีพุทธคุณนะครับ ครับ ตามเขาล่ำลือกันว่าจะมีพระห้าเสือชลบุรีครับ ห้าเกจิดังชลบุรีกมุลแขวนหลวงพ่อแก้วนะครับ เพราะท่านมีผงหลวงพ่อแก้วผสมครับหลวงพ่อแก้ววัดเสวรรค์ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับมาชมด้านหลังกันนะครับ พุทธลักษณะต้องดูด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับยันครับยันอู่นี่ครับตัวนี้ผมอ่านว่าอ่านนะครับไม่รู้จะใช่หรือไม่นะครับ ต้องช่วยกันพิจารณานะครับ ตัวนี้ตัวมะนะครับ มะอาอูครับ ดูครับหยดน้ำนี่ครับเป็นพิมพ์ที่กดพิมพ์ลงไปเพื่อให้ชัดหรือเป็นเอกลักษณ์ของท่านก็ไม่ทราบได้โดยชัดเจนนะครับ เพราะเราไม่ได้อยู่ทางโน้นครับ เราเพียงแต่มีพระแท้แล้วก็เอามาลงให้ท่านดูและพิจารณาครับนี่ครับยันนี้ท่านดูให้ดีๆนะครับ อย่าเพี้ยนนะครับ ยันตัวนี้ครับ มะอาอูนะครับตามที่ผมดูนะครับแต่จะใช่หรือไม่ท่านต้องไปช่วยผมพิจารณาอีกทีนะครับ ครับนี่ครับตัวมะตัวอานี่ครับนี่ตัวอูครับ ครับ มะอาอูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้ทางเรื่องภาษาบาลีนะครับ ครับ ครับผมก็เป็นนักสะสมพระนะครับ แต่เก็บสะสมมาตั้งหลายสิบปีแล้วใช้เวลาการเสพสะสมมา ห้าหกสิบปีห้าสิบกว่าปีแล้วครับ เราเป็นมาพานิดนี่สามสิบกว่าปีแล้วครับ ครับอยากชมองค์จริงมาชมนะครับ ครับอยู่ที่จังชั่นอยู่ที่ตึกแดงครับสวนจตุจักรครับ ครับใกล้ๆสถานีบางซื่อแหละครับชมได้ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ชมครับนี่ครับมาลงข้างๆครับครับครับในพระเขามีขอบบังคับทิวอยู่ มีทิวขอบอยู่นะครับบังคับพิมพ์นะครับ ดูครับนี่ครับ ดูแลชมครับนี่ครับเราเอาไม้เสียบขึ้นนะครับ ดูครับชมครับฟังไปด้วยกันชมไปด้วยกันพิจารณาช่วยกันครับ เราไม่ได้รู้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เอาแต่แค่คร่าวๆพอประมาณครับพอที่รู้ได้แหละครับ ท่านต้องศึกษานะครับอย่าใช้หูเล่นพระนะครับ ครับ ฟังสตอรี่ต่างๆก็ไม่ได้นะครับนะครับต้องมีทิวนะครับ ขอบังคับพิมพ์ครับดูครับชมอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับเราเอาขึ้นจากไม้พิมพ์จะเป็นรอยไม้เสียบหรือไม่ท่านต้องไปพิจารณาโดยช่วยกันกันนะครับ เราไม่ได้เกิดทันที่ท่านสร้างไว้แล้วครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ครับดูครับอย่างนี้ถึงจะแท้ครับ ครับ ครับสตอรี่ของผมไม่ต้องดูหรอกครับไม่ต้องฟังมากครับ พิจารณาอย่างมีสติครับของใครก็ช่างครับ ที่เขาสร้างสตอรี่ต่างๆท่านต้องพิจารณานะครับ ว่าทุกคนที่สร้างมันเป็นความจริงหรือไม่ท่านต้องพิจารณามีสติค่อยเป็นค่อยไปครับ ครับ บางทีมันก็สร้างให้เราหลงนะครับถ้าเล่นด้วยหูครับ ถ้าเล่นด้วยปัญญาคิดก่อน ครับคิดและพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนจึงจะรู้ได้ชัดครับท่านจะต้องรู้ด้วยท่านตัวเองเองครับ ไม่ต้องให้คนอื่นชี้นำนะครับ ครับแล้วฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับนี่คือหลวงปู่เจียมวัดกำแพงครับพระปิดตาครับ ครับ ห้าเกจิดังเมืองชลนะครับ ครับจังหวัดชลบุรีครับ ครับดูและชมครับ ผมก็ไม่ได้มีเยอะนะครับแต่ถ้าพระท่านก็มีหลากพิมพ์นะครับ ครับมีหลากพิมพ์อยู่ครับ ท่านต้องไปค้นหาเองครับอยากจะสะสมรุ่นไหนครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ อยากชมจริงมาดูนะครับราคาไม่แพงครับ ยังจับต้องได้ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับองค์จริงก็อยู่ที่ร้านนะครับ ครับร้านบารมีอาจาโรพระเครื่องครับอยู่จังชั่น อยู่ที่ตึกแดงสวนจตุจักรครับ ใกล้ๆเขตสถานีบางซื่อครับ ครับอยากชมองค์จริงมาชมครับอยากได้ก็มาชมมาคุยกันนะครับ ไม่แพง อย่างที่คิดหรอกครับ ครับราคาไม่สูงเหมือนหลวงพ่อแก้วหรอกครับ ครับ หลวงพ่อแก้วเป็นพิมพ์เอกเลยครับพิมพ์ที่พิมพ์ที่แพงที่สุดแล้วก็เป็นพระที่เลียนแบบมากที่สุดครับท่านอย่าเล่นด้วยหูครับ สตอรี่ก็ต้องไม่ต้องดูครับต้องพิจารณาครับสตอรี่ของใครก็แล้วแต่ครับ ของผมก็ท่านก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ ต้องตรงจะพิจารณาอย่างมีสติครับเขาจะหลอกให้เราหลงเข้าไปหรือไม่เลยท่านต้องพิจารณาเองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับอย่างนี้คือหลวงปู่เจียมวัดกำแพงครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูครับใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยชัดชัดกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะลงครับเอาอะไรมาลงครับ ดู เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ